เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ย ไปเฟิร์สเฟิร์สได้บอลอยู่ โดนแย่งสตางค์สตางค์ยังไงเจไม่ได้เจไม่ได้เจไม่ได้
ลุงน้องให้ว่าจริง ให้คนหน่อย
เฉียวไปนิดเดียวครับโอ้โห
เออนั่งนั่งหน่อยนั่งหน่อยมองไม่เห็น เมื่อกี้เบอร์สี่นะฮะน้องโฟร์ยิงไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่เข้ากรอบ
นะฮะนันนนท์ของผมนี่คือเรียกว่าเหนียวมากนะครับมือกาวอ่ะหลุดออกไปนะฮะ
โอนาน่า นันนนท์โอนาน่าใช่ไหม
โอนาน่าโอนาน่า
ใช่ฮะโอ้โหหนึบสุดๆ
เฟิร์สเปิดมานะฮะไม่เป็นไรครับโดนแย่งไป
พร้อมพร้อมเอ้าลูกบอลลูก
เอ้า ไปโฟร์ยิงโฟร์
โอ้โห
โฟร์
ออกหลังพี่นิกใจเย็น
โฟร์น้องรักโฟร์น้องรัก
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห เกือบไปฮะเกือบไปฮะแม่ยิงเมื่อกี้หลุดไปนิดเดียว
นี่ขนาดยิงไม่เข้ารักขนาดนี้เลย
รักมากรักมาก
โดนแย่งไปอีกแล้ว
ไปโฟร์โฟร์จะไป
ไอ้โป๊กอยาก ไม่ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โฟร์ส่งให้เจมีไนน์ยิงเข้าไปแล้ว หนึ่งประตูต่อศูนย์
สีดำเราใจเย็นนี่คือแค่อ่อยไว้ก่อน
นันนนท์สั่งการนันนนท์บอกเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นยังไงนันนนท์ยังไง
เราอ่อยไว้ก่อน
โอเคไหม เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อ่าเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ
ไม่มีนะเรามีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นแล้วก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะฮะ เมื่อกี้ก็ถือว่าวอลพี่นิก
อันนี้เราเล่นครึ่งกี่นาทีพี่
สามสิบครับ
สามสิบนาที
สามสิบนาที
เต็มที่เลยโอ้โห
ระวังด้วยนะฮะ ขอโทษเลยนะ ครับ
I'm so sorry
มิกอะว่าทีลูกโอเค
ไม่โอเคน่ารักมากมิกน่ารักมาก
เก่งมากลูกมืออ่อนสุดๆนะฮะ มาครับสีดำได้บุกมาชาโดยก็มิกมาอีกแล้ว
โอ้ยมิกมิกผิวมากเลย
เลี้ยงมา
มิกยิงโอ้โห
โอ้โห
ติดเซฟติดเซฟ
ยังยังได้อยู่
ยิงโอ้โห
ยัง
โอ้ย ไหลนี่ชิน่าเปิดมาเป้าหมายอยู่ที่ฟอร์ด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 โอ้โห
นันนนท์นันนนท์เลี้ยงเอง
นันนนท์เลี้ยงเอง
ไปแล้วไปแล้วไป
กูว่า
นันนนท์เองนันนนท์
แล้วไปแล้ว
กูว่าแล้ว
เฮ้ย
เลี้ยงเองอีกแล้ว
ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อโอ้
นันนนท์เลี้ยงเองครับโอนาน่ามาไปแล้ว ไปแล้วเอากระโดดกลับไปกระโดด
ยังกลับ
กระโดดกลับไปกลับไปแล้ว
กลับไปแล้ว
อ้าวไม่มีประตูยิงเลย โอ้ณนนท์สนุกอยู่คนเดียวเลยอะจากประตูไปหน้าหน้าประตูเลยนะ
มาเลี้ยงเป็นกองหน้าเลยโกทางฝั่งเรานะฮะ
นะครับนันนนท์กรพัฒน์นะครับไอดอลเขาคืออังเดโอนาน่า
เหนื่อยเหนื่อย ใช่แล้วดูทรงแล้วแน่นอนประตูแมนยู
อ่าอย่าเล่นนะโกนะฮะ พร้อมเลี้ยงมาทางซ้าย
พร้อม พร้อมไปพร้อมลองเส้นไป
ไปลากลากออกเลี่ยงเส้นไปเลี่ยงเส้นโอ้โห
คิดเจ็ดพิรวัตร
คิดพิรวัตรนะมีจ่ายติดมายังสีดำสกัดไว้ยังอยู่หน้าโก
คิดพิรวัตรคิดพิรวัตรส่งไปตรงกลาง สตังสตัง
นะ มิก
มิก
พาเขา
โอ้โห
โอ้โห
คิกอินนะครับที่ยิงจากลูกมุมนะครับ เล่นโอ้โหเล่นเร็วปี๊ด
มันมากนะครับมันมากใครลืมใครลืมใครลืม
โอไม่ทันโอมาวัด
พร้อมลื่นพร้อมลื่น
โอมโอมเจอโฟร์โอมเจอโฟร์
โอมาวัด โอมาวัด
ไปโอมแยกได้มิกมิกโอ้โฟร์ไป
มาแล้ว เฮ้ยมิก ใครไม่ลุกใครลุก ไอ้พร้อมลุกพร้อมลุกพร้อมลุกขึ้นมา
ไอ้โอ โอ้ยเหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไปต่อไปต่อ
เรา พี่นิกเราผ่านมาสามนาทีครึ่ง เสียงกูหมดแล้วนะ
โฟร์ครับโฟร์ได้บอลโฟร์จับบอลอยู่เป้าหมายคือเจมี่ได้เจมี่ได้เจมี่ได้โดนแยกไป
มาแล้วชาโดว์อีกแล้วนะ จ่ายมาติดโอ้โห
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเอาไงเฟิร์สเฟิร์สยิงเฟิร์สโอ้โห
เบอร์ห้าเบอร์ห้าเฟิร์ส โอ้โห สตาร์สกัดไว้ได้
มันจริงๆเราเนี่ยโอ้โห
เขา เรา
เหนื่อยเมื่อไหร่ก็บอกนะ เดี๋ยวเรา standby ให้
โอ้โห เล่นกันดุเดือดจริงๆฮะ
เอาละครับชาโดว์อีเกิลเหมือนจะเปลี่ยนตัวนะครับ
เอานะ
ทอยเตรียมลงแล้วนิวยังไงลงไหมดังยังไงลงไหมน้อง
เรา เราฟุตบอลเกมนี้เนี่ยอยากเปลี่ยนเท่าไหร่เปลี่ยนเลยนะครับบอลตายปุ๊บเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับไม่จำกัดการเปลี่ยนนะฮะ จะเปลี่ยนอะไรก็ได้ฮะ
ถ้ายังไม่เปลี่ยนก็นั่งด้วยฮะมองไม่เห็น
เปลี่ยนทีมได้เลยครับ
เปลี่ยนทีมไม่ได้ครับเปลี่ยนทีม
นะ
เปลี่ยนไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โหโยนหลุดออกข้างไปนะครับเป็นบอลของฝั่งสีขาวครับ
โอเคโฟร์โฟร์ได้บอลอยู่โฟร์เจอกับมิกโฟร์คือซ้ายคือขวาโดนแยกไป
โค้ชนะ โอ้โหติดไหลมิกมิก
มิกมิกมิกส่งไปมิกโอ้โห โอ้โห
จานอาจารย์จานอาจารย์จาน
ไปต่อไปต่อไปต่อ
โอ้โห
จาน
โคตรมันโคตรมัน โคตรมัน
โอ้โห
เอาละมันจริงๆมันจริงๆ
สีดำเขี่ยออกมาอยู่ริมเส้นฝั่งขวานะครับ
นะครับส่งมา
จ่ายลงมาตรงกลางและวินนี่
วินนี่วินนี่
ส่งให้มิกมิกซัดไปทอดแล้วเอาไปไง
มิกมิกซัดยิง
โอ้โห เฮ้ยในสนามก็เหนื่อยแล้วนะผมฟังพวกคุณเนี่ยเหนื่อยกว่าอีก
ผมตื่นเต้นกว่าคนยิงฮะเมื่อกี้
โอ้สวยมากอาจารย์
ฮะ
มิกยิงสวยมาก
ประตูประตูหนึ่งศูนย์เนี่ยเป็นน้องโฟร์พอเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นนิกกี้นะฮะ
ใช่ครับผม
โอ้แล้ว
เอาละครับชาโดอีเกิลโอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเยอะมากทีมเราเอ็นดี้ชีด้าเอาไงเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมยังไม่เปลี่ยนนะ
แล้วเล่นเปลี่ยนกันทั้งทีมเลยฮะ
สีขาวยังนิ่งอยู่นะยังปล่อยให้เล่นจานบอกเล่นไปเลยฝนเล่นไปเลย
ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่
จ่ายมาแล้วครับเอไม่ได้
ไปเจมินาย เจมินาย เจมินายเอาไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรสนามลื่นไม่เป็นไร
อาจจะมีเหงื่อเล็กน้อย แต่ไม่ยิงลูกประตูตีเสมอสวยมาก
สวยมากมิกยิงสวยนะ
ใช่ครับ
สวย
จากขวายิงซ้ายนะเมื่อกี้
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ประตูดักรอแล้วนะแต่ว่ารับไม่อยู่ฮะยิงแรงจัด
ครับผม คมมากนะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นฮะ สีขาวเป็นการเปลี่ยนตัวนะครับ
คิดพิรวัตรคิดพิรวัตรโดน
โอ้โห
โอ้โห
แย่งคิดพิรวัตรโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยใครคิดใคร
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นไอ้ดังใจเย็นใจเย็นโอ้โห
อย่า โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ตุ้ยตุ้ยตุ้ยยิงแล้วตุ้ยยิงแล้ว
ไม่รู้ มันเกิดอะไรขึ้นใจเย็นโฟร์บอกใจเย็นทุกคนใจเย็นไอ้หนู
เมื่อกี้ เมื่อกี้ได้อารมณ์เหมือนดูมวยมากเลยอ่ะเอ้ยเอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะเบอร์แปดนะครับ
โอ้โหไม่เป็นไร เอาเปลี่ยนตัวแล้ว
สองต่อหนึ่งหมายเลขแปดน้องตุ้ย
เปลี่ยนตัว
ชุลมุนมากนะครับเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรยังมีเวลายังมีเวลาใจเย็นและนิ่งชิต้าใจเย็น
เอาละฮะเป็นการ เริ่มเกมใหม่ของฝั่งชีต้านะฮะเอาหูทอย
เฮ้ยถอยถอยไม่ยอมเลยนะ
ทอยเปิดซัดลงมานะฮะ
ถอยไม่ยอมเลย
หลังแน่นจริงนะคุณทอยคนนี้นะครับพี่ธงภพมาแล้วบอลหลุดออกข้างไป พี่พี่นิกกี้อธิบายลูกเมื่อกี้นิดนึงเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหยิงกันแบบว่าสู้ตายมากเมื่อกี้ก็มองไม่ทันเหมือนกัน
ไม่ทัน
ว่าเกิดอะไรขึ้น
มานะฮะต่อบอลกันขึ้นมานะครับฝั่งสีดำมา
เฮ้ย
โฟร์
ไอ้นี่ชีต้า
โฟร์ส่งมา
ส่งมาทางตุ้ยตุ้ยโอ้โห
ตุ้ย โอ้โห
ตุ้ย
ขาอ่อน ขาอ่อน
save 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 ไปได้หนึ่งนะครับ save save ไปได้หนึ่งนั้นโดนโยนไกลมาไกลมากนะฮะ
โอเค
ไปเล่นกันสองคนนะครับ
โฟร์นะครับเล่นทุกตำแหน่งนะครับโฟร์จากกองหน้ามากองหลังแล้วโฟร์โฟร์ยังไงโฟร์โฟร์ไป
โดนสักไหม ยังเหนียวไว้ได้
แล้วครับโฟร์
โอ้โหเหนียวจริง
โอเค
เหนียวจริง เปิดนะฮะต่อบอลมา ด้านซ้ายล่างขึ้นไป โอ้โห
เหนียวจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยไม่ได้เจาะกันง่ายๆเลยครับ พอนำหนึ่งศูนย์แล้วโดนไล่คืนมาสองลูกเนี่ยชักจะทรงไม่ได้ใช่
แป๊บเดียวโดนแซงแล้วอ่ะจากนำอยู่หนึ่งศูนย์อ่ะแป๊บเดียว
แต่ละคนถือว่ามีฝีมือนะพี่นิกกี้
เขาซ้อมมันเยอะมากน้องๆเขาซ้อมมันเยอะมาก
ซ้อมกันเยอะมากและจริงจังมาก
เอาอะไรฮะดังเอาเลยฮะขอน้ำอ๋อดังขอน้ำ
นานี้ครับนานี้อ้าวเฮ้ยลืมบอล
เอาเอาเอา
นาทีเอา
ลืมบอล นานี้บอกฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอาทีหลัง หลุดออกข้างไว้นะฮะเป็นฝั่งไลนิ่งชีต้าได้บอลตุ้ยโอ้โห
โดนแยก เข้าตังเข้าตังส่งให้ใคร
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะนนท์แหมบอลออกเป็นเมตรจะล้มทำไม มาต่อนะครับเขาตามแย่งกลับมาได้แล้ว
หลุดไหมหลุดไหมหลุดหรือเปล่าบูมเฮ้ยต่อบอล
ปูมาดังโอ้ยไงโอ้ยโอ้ยเอายังไง
จะเอาอีกแล้ว
เอายังไงไป เอายังไงดี ยัง ยังไง
ติว
ยังไงเดียวเดียวยังไงเดียวโอ้โห
เตะเตะกันเหมือนไม่มีวันพรุ่งนี้เลยไม่มีใครกลัวเจ็บสักคน
สู้ตายเอ้าหลุดอยู่ดีก็หลุด
ใจเย็นนะใจเย็น นะฮะ ค่อยๆเล่นกันค่อยๆเล่นกันนะครับอ่ะมาที่นัดนัดล็อกซ้ายมาโป๊ดโอ้โหไม่เข้าใจ
นัดไปนัดทางซ้าย โอ้โหไม่ทันครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่นะทาง
โอ้โห
ทำไมทีมสีดำเปลี่ยนตัวบ่อยจัง
ฝั่ง โค้ชผมขยันมากครับ
เปลี่ยนตัวบ่อยมากเลย
เฉลี่ยนิดนึงฮะ
ออฟลงยังออฟอ่ะออฟลงยัง
คนเยอะ ยังยัง
ยังไม่ลงนะออฟยังไม่ลงนะออฟลงยัง ยังนะโอเคออฟค่อยลงเอ้าโฟร์โฟร์โฟร์
โอ้โหสวย
โฟร์ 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 โอ้โห
น้องอ่ะโค้ชยิงไปสอง
โฟร์น้องรักยิงอีกแล้ว
คนเดียวสองประตู
คนเดียวสองลูกโฟร์น้องรัก พี่ถาอยู่ไหนพี่ถาอยู่ไหน
นี่สองเรื่องแล้วนะ
นะครับ
ลูกละเรื่องนะ
ลูกละเรื่องนะครับตอนนี้โฟร์นะครับได้แล้วนะครับซีรีส์สองเรื่องจากพี่ถานะครับ ได้แล้วนะครับโฟร์นะครับซีรีส์สอง